เมื่อเวลา 14:30 น.วันนี้พันตำรวจตรีบรรจงภาโคตรสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายขโมยตัดสายไฟที่บ้านช้างหมู่ 3 เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ ซึ่งที่เกิดเหตุอยู่บริเวณเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเลขที่ 20/22 ชุมชนบ้านช้าง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พบกับนางสาวน้อยอายุ 55 ปีแม่บ้านค่ะ ได้พาตำรวจตรวจสอบ ซึ่งถูกคนร้ายใช้การตัดสายไฟจากเสาไฟเข้าไปในบ้าน โดยมีสายไฟเมนหลักขนาด 2.5 ความยาว 10 เมตร จำนวน 4 เส้น และสายไฟขนาด 2 ค่ะ ความยาว 10 เมตร จำนวน 8 เส้น ท่อ PVC ขนาด 1 นิ้ว 2 เส้นถูกตัดออกไป ซึ่งนางสาวน้อยนะคะบอกว่าตนนั้นเป็นแม่บ้านดูแลบ้านหลังนี้ค่ะ ส่วนเจ้าของบ้านนั้นอยู่ที่กรุงเทพ โดยตนเองจะเข้ามาทำความสะอาดทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้เข้ามาดูแลบ้านตามปกติ เมื่อเปิดสวิตช์ปั๊มน้ำเครื่องก็ไม่ทำงานค่ะ จึงได้ออกมาดู ก็พบว่าสายไฟข้างรั้วถูกคนร้ายตัดไปค่ะ จึงได้โทรศัพท์บอกเจ้าของบ้าน แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เพราะคิดว่าเล็กน้อย มาวันนี้เจ้าของบ้านให้ช่างค่ะมาติดตั้งสายไฟใหม่ ก็พบว่าสายไฟจากเสาไฟฟ้าถูกตัด และสายไฟจากเบรกเกอร์ในกล่องแผงควบคุมถูกตัดไปทั้งหมดค่ะ จึงได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน ที่ตระเวนก่อเหตุในเขตเทศบาลนครอุดรธานี เนื่องจากลักษณะการก่อเหตุนั้นเหมือนกันค่ะ คือมุ่งเป้าไปที่สายไฟ จากเสาไฟฟ้าใช้วิธีปีนขั้นไปตัดสายไฟและลงมือช่วงกลางวัน ในจุดที่รับสายตาคนนะคะ ทางตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางค่ะ เพื่อหาเบาะแสคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ